สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันนิดหนึ่ง ก็พอดีกรมป่าไม้ ก็เปิดอนุญาตให้ปลูกและตัดได้ ไม่ผิดกฎหมายเนาะ พอศสองพันห้าร้อย น่าจะหกสิบสองนะ จำผิดไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอาไม้ป่ามาปลูกไปขอเข้ามาทีแรก เป็นไม้ป่าที่เขากรมป่าไม้เขาพ่อพ่อปลูกไว้แล้ว ปลูกไว้ปีหนึ่ง ก็เปิดดูเรื่อย ตาม Google มั่ง ตาม YouTube มั่ง Google ก็ไม่มีอะไร ข้อมูลอะไรก็ไม่มี ก็มาเจอตัวนี้ เจอมะริด ก็มะริดข้อมูลก็ไม่มี มีน้อย มี มีน้อย แล้วเข้าไปใน YouTube เข้า Google เข้า YouTube พอดี YouTube ก็ไปเจออยู่สองที่ ก็เป็นสวนตั้งศิลป์ที่หนึ่ง อยู่นครปฐม และอีกที่หนึ่งเป็นสวนของอาดาว อยู่พิษณุโลก ก็ไปดูข้อมูลการปลูกก็ไม่มีอะไรเลย มีน้อยมาก ท่านอื่นก็มีบ้างลงไว้ใน YouTube แค่เพาะเม็ด สิบเม็ด ยี่สิบเม็ดก็แค่นั้นนะ ไม่มีวิธีการปลูก ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผมก็ดูมาเรื่อยๆ ช่วงนั้นเขามีต้นขายเหรอ น่าจะมีมีบ้างแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่มีเงินซื้อหรอก <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้จะทำไง จะไปหาที่ไหน ผมก็เข้าไปดูที่นู่นมั่งที่นี่มั่ง ก็เข้าไปในชมรมปลูกไม้เศรษฐกิจเนาะ ไปเจอพอดี ก็เขาก็มีต้นขายเหมือนกัน ต้นหนึ่งก็สูงประมาณสัก น่าจะอยู่ที่ ประมาณสักยี่สิบเซนเนาะ คืบหนึ่ง คงประมาณนั้นแหละ แล้วเขาขายอยู่ต้นหนึ่งประมาณ น่าจะอยู่สักสองร้อยหรือสองร้อยยี่สิบเนี่ย ผมไม่แน่ใจ หรือร้อยยี่สิบเนี่ย ผมจำไม่ได้ ช่วงนั้นอาจจะร้อยยี่สิบเนาะ ไม่ถึงสองร้อยหรอก อาจจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบอะ สูงประมาณยี่สิบเซนเนาะ เออ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นแหละ ผมก็เข้าไปในชมรมไม้เศรษฐกิจก็ไปเจออยู่ที่หนึ่ง เอ่อ เขาขายเม็ดอยู่ แต่เม็ดช่วงนั้นถูกแพงผมก็ไม่รู้ ซื้อมาก็เม็ดหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท ครั้งแรกซื้อมาหกเม็ด ไม่กล้าซื้อมาก เพราะไม่รู้ว่าถามว่าว่าเก็บเงินปลายทางไหม เขาก็บอกไม่เก็บ ต้องโอนมา ไอ้การโอนมานี่ ซื้อของออนไลน์ไม่ว่าจะโอนหรือไม่โอนก็กลัวแหละ กลัว กลัวจะมีปัญหา กลัวจะโดน เพราะว่าไม่กล้า ก็เลยซื้อมาหกเม็ด อ้าว หกเม็ดเขาก็ส่งมา พอส่งมาแล้วก็เออชักเริ่มมั่นใจเนาะ ก็เลยซื้ออีกสิบเม็ดเอาอีกสิบเม็ด ก็เป็นสิบหกเอามาเพาะชุดนี้ ชุดแรกเนี่ยชุดแรกกับชุดสองเนาะสองครั้งหกก็สิบ เพาะขึ้นมาได้แค่แปดเม็ดนะ สิบหกเม็ดได้แปดเม็ด ก็มาปลูกชุดนี้ ตอนมาปลูกมันก็ ขึ้นครั้งแรกเนาะขึ้นครั้งแรกอะ ถ้าขึ้นครั้งแรกมาสวยดีก็ปลูกโตดีเจริญเติบโตได้ดี ครั้งแรกขึ้นมาไม่สวยเม็ดแตกไม่ดีเปลือกแตกไม่ดีก็ไม่สวย ชุดนี้ก็ได้มา ได้มาแปดเม็ด สิบหกเพาะได้แปดเนาะ สองชุด ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองก็ใกล้ๆเคียงกัน เพราะกับความโตก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็มาชุดที่สามชุดที่สามสั่งอีกเจ้าหนึ่งนี่ก็เพิ่งรู้จักก็ยังไม่กล้าโอนเหมือนกัน ก็เลยสั่งเขาสิบเม็ดเขาให้โอนเงินก่อนอีกเหมือนกัน เอาสิบเม็ดมาเพาะก็ขึ้นมา สักแปดเม็ดแต่ชุดนี้ไม่ค่อยสวยชุดที่สามไม่ค่อยสวยโตไม่ค่อยดี ปลูกไว้แล้วก็โตไม่ค่อยดี ได้มาแปดเม็ด ก็เออเขาได้มาแปดเม็ดก็โอนเงินไปก็เริ่มมีความมั่นใจ ก็ชุดที่สี่ก็เลย สั่งมาอีกหนึ่งร้อยเม็ด ด้วยความมั่นใจโอนเงินไปก่อนเหมือนกันแต่เขาแถมมาอีกสิบเม็ด ก็เป็นที่ มีรากแล้วช่วงนั้นมันก็สั่งง่ายหน่อยเนาะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ เพราะไม่รู้ว่าช่วงนั้นเป็นยังไงก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเยอะ สั่งปุ๊บก็ได้ปั๊บมาเขาแถมมาอีกสิบเม็ดเป็นร้อย ร้อยสิบ ชุดที่สี่เนาะ เรื่องราคาครั้งแรกยี่สิบห้าเม็ดละยี่สิบห้าครั้งที่สองเม็ดละสามสิบเอ่อ เริ่มอะชุดเนี้ยชุดสามนะครั้งที่สามกับครั้งที่สี่ เม็ดละสามสิบบาทมีรากแล้ว ก็งอกชุดที่สี่นี่งอกดี งอกมาได้ประมาณสักร้อยห้านะเอาสักร้อยห้าตีสักร้อยร้อยห้า ก็ดีฝ่าดีฝ่าชุดที่สามชุดที่สามสิบเม็ดขึ้นมาแปดแต่ไม่ค่อยดีปลูกก็ไม่ค่อยโตแต่ชุดที่สี่จะโตดีเริ่มโตดีเพราะการงอกมันดีเนาะ เริ่มงอกดีแล้วมาชุดที่ห้า ชุดที่ห้ายัง ยังตอนนี้ยังยังบอกอะไรไม่ได้ต้องดูผลงานก่อน <laughs> ยังไม่รู้จะลงปลูกหรือไม่ลงปลูกก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ก็ยังยังไม่ไม่อะไรเท่าไหร่ แต่มาตอนนี้ผมว่าก็คงไม่ไหวแล้ว แค่พอเริ่มแตก สองใบได้ข่าวว่า สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ ต้นแค่แตกสองใบอ่ะเข้าไปสองร้อยกว่าบาทแล้ว โอ้ยมันแพงมากมันไม่ไหวอะครับ ก็ทำแค่น้อยๆตอนแรกก็คิดจะไม่เอาหรอก ก็ว่านั่งศึกษาไปตอนแรกก็ปลูกแบบไม้ป่าธรรมดาที่เขาแจกแหละ ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีสามสิบปีฝัจะโค่นได้ นี่ก็เลยมาดูมะริด มะริดก็ว่าถ้าดูแลดีๆนะหกปีเจ็ดปีก็ออกลูก เอาละอายุเราก็มากแล้วจะอยู่ได้ตัดต้นคงไม่ได้ตัดแล้วล่ะ นี่ก็ว่าอยากดูลูกหน่อยเพื่อเก็บลูกได้ขายได้เม็ดละบาทสองบาทก็ยังเอาเถอะ ระยะสั้นเหมือนยางพาราเนาะแปดปีเจ็ดปีก็ได้กรีดถ้าดูแลดีๆก็เจ็ดปียางพาราเหมือนกันนี่ก็คง ยังบอกไม่ได้ เพราะข้อมูลผมไม่มีเลยตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วแต่ข้อมูลก็มียังไงมั่งผมก็ยังไม่รู้ตอนผมปลูกใหม่ๆศึกษาข้อมูลไปเถิดหาไม่เจอ ชุดหนึ่งก็ชุดสองนี่ ปลูกตอนไหน น่าจะได้เม็ดมาประมาณสักเดือนเมษาหรือเปล่านะ คงประมาณนั้นแหละ จำไม่ได้ไม่ค่อยแม่นนะนะ เมษาแล้วก็ปลูก พฤษภาคงประมาณเนี้ย ก็กี่เดือนก็นับนับเอาเองแล้วกัน ตอนเดือนนี้ก็เข้าไปตุลาเนาะ วันที่สามตุลา เอานับเอาเองบ้างแล้วกัน <laughs> ผมก็ไม่นับ <laughs> เนี่ยก็คงประมาณเมษาเมษา หกสิบสามเนาะเนี่ยคงประมาณนี้แหละก็ผมก็จำไม่แม่นเท่าไหร่หรอก แล้วก็หลงหลงลืมลืมบ้าง เห็นว่าปลูกแล้วจะได้ มีเนื้อเนาะคงเนื้อไม่ได้กินนะผมว่าก็ได้ไม้มากกว่ากับได้ใบ เป็นอากาศที่หายใจคงประมาณนั้นแหละ น่าจะเป็นอย่างนี้ วันนี้ก็คุยยาวนิดนึงอืม ได้ลูกออกมาได้เม็ดขายเม็ดละบาทก็เอาเถอะอายุสั้นๆตอนนี้ต้นก็ไว้ว่ากันอีกที มีแต่ของดีทั้งนั้นเนี่ย เห็นว่าต้นมันตรงดีไม่เหมือนอย่างอื่นก็คดไปคดมาก็จะมีตรงกับไม้สักยางนาเนาะ อย่างอื่นก็ศึกษาอยู่เดี๋ยวจะเอาไม้พวกนี้ไปปลูกที่อื่นเหมือนกัน ตรงนี้เมล็ดคงไม่ไหวแล้วราคาสูงขนาดนี้แล้วตอนนี้จองเม็ดนะโอ้โห ผมถามพอจะได้ ชุดที่แล้วประมาณชุดที่ห้าของผมเนาะจองเป็นเดือนพอจะได้ เลยเบื่อเลยไม่เอาแล้วหยุดเดี๋ยวไปเอาอย่างอื่นเถอะ แค่นี้พอแหละแต่ไม่รู้นะท่านใดผมก็ไม่รู้ว่าเขาจองได้กี่วันได้หรือไงได้ไม่รู้ไม่ถามข้อมูลเหมือนกันเขาบอกโอ้โห บางท่านก็ยังไม่ได้นะเห็นลงมา ถามว่ามีไหมก็ยังไม่มีมีไหมยังไม่มียังไม่ถึงคิวครับเอาเอารอกันไปแล้วกัน ครับขอบคุณมากครับแค่นี้แหละวันนี้ยาวหน่อย